กล่าวสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะวันนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้เดินทาง ไปติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายไร่สามสิบค่ะท่านผู้ชม คุณยายไร่สามสิบนี่เพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นล่ะค่ะ เพิ่นก็ได้ฉายามาเป็นคุณยายไร่สามสิบเนาะค่ะเนาะ แตกมาแปดงวดค่ะท่านผู้ชม รอบนี้คุณยายไร่เพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะ ฝันเห็นสองผัวเมียค่ะ ถอยรถมาหน้าบ้านของคุณยายไร่ค่ะสิมาเอาของมาเอาข้าวของคุณยายไร่นี่ไปสีค่ะท่านผู้ชม คุณยายไร่เพิ่นก็บ่ให้เนาะเพิ่นว่าเพิ่นสิให้สามสอบค่ะถ้าบ่อิ่มเพิ่นก็สิให้สี่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดของคุณยายไร่พังลงมาค่ะ คุณยายไร่เพิ่นก็เพิ่นว่าเพิ่นสูนบักคักค่ะท่านผู้ชม รอบนี้คุณยายไร่เพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขตัวใด ก่อนสิไปติดตามรับชมรับฟังก็ฝากท่านผู้ชมนี่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นุชน้อยนำโชคนำแหน่เด้อค่ะ ค่ะก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายไร่พร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
คุณยายค่ะ
จ้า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 
สวัสดีค่ะคุณ
จ้
กับสวัสดีค่ะ
ยายไล่ค่
คุณยาย
า
ะ
ค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายไร่สามศูนย์เนาะค่ะ เพิ่นสิฝันว่าจังไรกะแก้ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังนำกันเลยค่ะ คุณยายค่ะ
โอ้ยแม่ก็ฝันอยู่ลูก ฝันว่าเขาจะมาเขาแม่แม่บ่ให้สีนะ
ค่ะ
สีสามศอกก็พ่อตัว
ค่ะ
แม่ว่านะ
ค่ะ
ค่ะ
เออจะเอารถมาใส่หนาประตูแม่แม่ก็เลยคำแอลใส่
โอ้สิให้เพิ่นบ่ซั่นบ่ค่ะ
อ๋อค่ะ
สิให้ตัว
ค่ะ
อย่าไปเท่านี้ก็พ่อแล้วแม่ก็ว่าสี
ค่ะ
ค่ะ
แม่ก็สีหนาเราเลยอีได
ค่ะ
อืม
บ่เอาเลยเว้ยบ่เอา
ผู้ผู้สิมาเอานั่นผู้ชายคือผู้หญิง
โอ้ก็ผู้ชายตำรวจโซเฟอร์ขับรถ
อ๋อ
รู้จักเพิ่นบ่
บ่ฮู้แล้วแต่ว่าจะเอาเขาไปสีบ่แม่นไอ้สีหรอก
ค่ะ
ค่ะ
หยุดนะคันแม่บ่อนุญาตอย่าเอาเขาแม่ไปในเฮือนนะแม่ก็วางสี
จักคนทางไหลบ่ยายจักคนทางใด
ค่ะ
เอ้ยรถอันมีกระบะเด้อ
รถกระบะ
อืมรถกระบะมา
คือคือรถโดยสารคือรถพยเตียนะ
อ๋อ
แม่ก็สีหน้าเลยแม่คำเอวซะแล้วตกตูนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เอาเขาแม่พังลงพังลงสิเอาไปสีหยังก็ดอกกระเดียแท้
ค่ะ
งานแต่งานสี่สอบสามสอบก็พ่อเลยตัวแม่แม่ก็แม่ก็คิดว่า
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าแม่คิดอีหลี
ค่ะ
ค่ะ
ซ้ำนี่
แต่ว่า แต่ว่าอันเลขรถเพิ่นเห็นบ่
โอ้บ่เห็น
บ่เห็น
เถียงเราก่อน
ลาแล้วก่อนเนาะ
อืม
หยุดเลย
ค่ะ
อืม
บ่เอาของแม่จักสอบเลย
ค่ะ
หยุดนะคันแม่บ่อนุญาตอย่าเอาออกจากเฮือนแม่นะ
ค่ะ
แม่ก็สีนะเราอีหลี
อืม
นี่พวกพันแมงสี่ล่ะลูก
แล้ว ค่ะแล้วก็บ่กล้าแม่นบ่
บ่กล้า กาจังไหนล่ะแม่อนุญาตแม่แค่ให้สามสอบสี่สอบมันก็พ่อตัวงานนี่
เพิ่นมานั่นเพิ่นก็บ่ได้ขอได้หยังแม่นบ่
บ่บ่บ่เอารถมาจอด
ลวงเลย
เอารถมาจอดหน้าพักตูไผสิบ่จะหายเว้ยอีหยังคือพังหลงพังลงแม่วะเออ
ค่ะ ค่ะ
มาเสียเอาให้แค่สามสอบแม่ก็ว่าสี่
ค่ะ
ค่ะ
มันสิพ่อตัวคนห้าสิบหกสิบคนแม่ว่าสี่นะหนู
ค่ะ
มันแม่ก็
แต่ว่าอนุญาตให้เขาสามกระสอบ
เออ มันสิพ่อบอคำว่าพ่อกับสี่สอบลูก
ค่ะ
แม่ก็ตั้งใจอยู่แล้วแต่ความพันแม่เว่าดีเมื่อคืนนี่เนาะปรึกษากันเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ยากหรอกเขาเนี่ยมือได้ คันใกล้ๆก็สิสีให้สามสอบสี่สอบแม่นบ่
ค่ะ
ค่ะ บ้านนี้คุณยายฝันว่าเขามาเอาเขาก็บ่ได้เอาให้เนาะ
บ่ให้แล้วแม่ด่าก่อน
แต่ว่าก็บ่จักหน้าจักตา
มาจักเดี๋ยว
เขาก็หนีบ่บัดนี้ยาย
มันก็นี้ตัวถึงด่า
อืม
ขึ้นรถไอเตี้ยละ
ค่ะค่ะ
อื
หมูมังคารสัน
ม
ค่ะ
มันจะคอยบ่อนุญาตเจ้าอย่าบ่ออกจากเฮือนคอยเด้อ กูคำเองทีแล้วเว้ย
เออ
เพิ่นมาจักคนคุณยาย
ในพักตู ว่าผัวเมียเพิ่นตัวสิมาเผาแม่
โอ้ มาผัวเมีย
อืม
ผัวเพิ่นนั่นไปดึงเอาสอบข้าวคุณยายแล้วพังลงพังลง
โอ้ยเพิ่นสิมาเพิ่นพังลงพังลงแต่บ่ทันได้ใส่รถเล่าได
แต่บ่ทันได้เอาขึ้นรถ
แม่ด่าก่อน
ค่ะบ่ทันได้เอาขึ้นรถเนาะคุณยายเนาะ
อีหยังคือมาเอาเขากุศนันพันพื้นพังลงเขาเฮ็ดให้แม่ดีแล้ว อันเลี้ยงกันยังเออประเทศจังซี่
ค่ะ
พังลงพังลงพังลงแม่ก็เห็นตัวแม่ก็เลยคำเอวใส่เลยเนี่ยเมื่อคืน
ค่ะ อืมศูนย์เลยบ่ค่ะยาย
สูนแล้วบ่เอาเขาแม่เบิดเนาะ
อืม
สามสอบสี่สอบคนหาที่พกโคทิพคนแม่คิดว่าแม่ก็คิดในใจคือกัน
ค่ะ ค่ะ
บ่ว่าแต่ความผันคิดแล้วคิดอีกคือ
ค่ะ
ผู้สิผู้สิมาเอาเขาไปนี่คือเพิ่นเพิ่นสิเอาไปงานแต่งแม่นบ่
ว่ามันมาสีให้
เพิ่นสิเอาไปสีให้
จ้า
โอ
บ้านนี้สีกับเอาหลายเกิน
้
มันเกินประมาณ มันจะกินบ่เบิด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บ้านนี้ย่านมันเอาไปสีโจนสิเบิดเนาะเขาเลี้ยงกระสอบอยู่
โอ้ ยเว้ยเนาะพังหลงพัง
ก็ได้หายไว้
ให้แม่ตัวแม่แม่แม่คำแอลใส่พักตูแล้วแม่
ค่ะ
จอดรถก็จอดใส่พักตูนี่
บ่ทันอนุญาตเพิ่นก็เลยสิมาเอาก่อนเนาะ
มัน เออแม่แม่บ่พอใจแม่ก็เลยเว้า เอาไปยักกระดอกกระเดียแท้สามสอบสี่สอบก็พอตัวคนหาสิบหกสิบคนเขาเราแม่วาสิในใจแม่นะ
ค่ะ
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 พังลงพังลงเว้ยไอ้จะมาเมียนให้กูขึ้นบ้านนะ
ผู้ ผู้เพิ่
ค่ะ
ค่ะ
นเป็นผู้ชายผู้ผัวเพิ่นนี่มาดึงเอาสอบข้าวดึงเอาดึงเอา
เออมันพังลงสิได้หนู
ค่ะ
สิ
ค่ะ
ขวดขวดลง
มันก็ตกลงสนั่นพระพื้นเจ้าว่าแม่ได้ เดียวไปเลยนะ
ได้หายเพิ่น
เพิ่นก็เข้ามาฮอดในบ้านคุณยายเลย
ว่าเข้าไปประตูดีดีกว่าไปสิดา
เปิดประตูเข้าไปเลย
พูดประตูนาพูด
ค่ะ
ค่ะ
แม่ก็เห็นว่าอีหยังล่ะ
ประตูบ้านหน้าบ้านเนาะ
หน้าบ้าน
อันคือสีร้ายก็ดอกกระเดียแต่แม่วะ
ค่ะ
สามสอบสี่สอบบ่พ่อบ่คนหาสิบหกสิบคนแม่วางสี
บ้านนี้มาตีเรื่องตัวเลขเนาะคุณยายเนาะ
เอาคุณยายอนุญาตให้เอาแค่สามศอกแม่นบ่ค่ะ
อืมแค่สามศอก
เออแม่ว่าคำว่าพ่อเอาอีสี่สอบ
สามศอก
ค่ะ
อาจที่พ่อคนหาสิบหกคือ ห้าสิบหกสิบคน
อืม
มันอาจสิพ่อแม่ว่า สีไปหลายเกิดมันหมอดมันแมดกินบ่เบิดเขาไม่แม่นบ่
ค่ะ
หนูหนูแม่ก็คิดว่านะมันพังลงแม่ก็ก็แม่ก็มึนนะลูก
ค่ะ
วันนี้ตัวเลขเด้คุณยาย คุณยายสิเอาตัวใด
โอ้ยยังไงเนาะเฮา
เอาเพราะว่าเอาไปสามสองเนาะก็เป็นสามอยู่แล้วเนาะ
เก้าสามบ่เว้ยสามเก้าบ่เว้ย
เพราะว่าผู้เฒ่าบ่มาเอาเขา
ก็หมวดผัวเมียเขาน่ะ
ค่ะ
โดยสารซ้ำ
แล้วแล้วเฒ่าบ่
แล้วเฒ่า
บ่เท่าดอกซ้ำไอ้เตี้ยนล่ะโดยสารบ่เอาเขาไปสี
ประมาณหกสิบเนาะ
ประมาณหกสิบเจ็ดสิบนี่แหละ
แต่ว่าบ้านเด็กที่คุณยายเด้
หนึ่งสองหนึ่งสองสี่เด้อ
บ้านเลขที่หนึ่งสองสี่
รถก็จอดได้ป้ายนั่นน่ะ
แต่ว่า
เมื่อคืนนี่
รถนั่นจอดตรงกันกับป้ายบ้านเลขที่ของคุณยาย
เออซอยหลังจะมาเอาแล้วพักตูแม่คำเอลใส่เลยแล้ว
โอ้
ค่ะ
มันเอาหลายกับประมาณแม่แค่ให้ค่าแค่สามสอบ
ค่ะ ค่ะ ตัวเลขนี้งวดนี้คุณยายนี่บ่ตี ให้เอาบ้านเลขที่
บ่ตี บ่ตี
เพราะว่าเพิ่นเข้ามาฮอดในบ้านในช่องเนาะ
อย่าเอาเขาแม่เขาก็เก่าอยู่แล้วล่ะหนู
ค่ะ โอ้ เขาก็เก้า คุณยายก็เลยให้เก้าสามว่าให้สามสอบ เก้าสามเก้าสี่
เก้าสองสี่ก็ได้ได้ลูก
เก้าสองสี่
เนาะมันก็งามอยู่เลยล่ะ
เก้าสองสี่
มาจอดบนพ่อใหญ่ตัดผมนั่น
ค่ะ
แต่ว่าทะเบียนรถนี่จำบ่ได้แม่นบ่คะคุณยาย
คำเอวใส่เลยเดี๋ยว บ่บ่บ่จำไม่ได้ดอกแม่แม่เคียงมันเอาหลายโพดมันพังลงพังลงไผสิมาเมียนกูคิดว่า
ค่ะ
ค่ะ
แม่ก็ว่าสิ
ตัวเลขที่คุณยายให้นี่เก้าสองสี่ เก้าสาม
จ้า
บ้านเลขที่หนึ่งสองสี่
จ้า
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ก็
ไปเอาลูก
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของคุณยายไลสามศูนย์ค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณยายไลหลายๆค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันให้กับท่านผู้ชมของเฮาค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมของเฮาโชคโชคหมานหมานกันสุขุสุขคนค่ะ ขอบคุณค่
ค่
ดีจ้
ะ
ะ ขอบคุณค่
าคุณแม่ให้ร่ำให้รวยนะ
ขอบคุณค่
ะ
ลูกเด้อ
ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคกับสิพาท่านผู้ชมนี่มาเบิ่งตัวเลขความฝันของคุณยายไลเนาะค่ะเนาะคุณยายไลสามศูนย์ค่ะ
ร่ำรวย
คุณยายไลนี่เพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นค่ะท่านผู้ชมก็เข้ามาแล้วแปดงวดค่ะท่านผู้ชมงวดนี้คุณยายไลเพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นสองผัวเมียค่ะ ถอยรถมาหน้าบ้านของคุณยายไลค่ะสิมาขนเอาข้าวของคุณยายไลนี่ไปสีค่ะ คุณยายไลเพิ่นก็มาพ้อค่ะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นสูนบักคักค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าเพิ่นสิให้สามสอบสี่สอบนี่แหละค่ะถ้าบ่อิ่มเนาะแต่ว่าสองผัวเมียนั่นสิเอาไปแบบหลายค่ะ คุณยายไลเพิ่นก็จะให้ก็ศูนย์นี่แหละค่ะท่านผู้ชม เพิ่นบ่ให้ค่ะท่านผู้ชม คุณยายเพิ่นก็เลยให้แนวทางตัวเลขมาค่ะเก้าสองสี่ เก้าสามเก้าสี่บ้านเลขที่ของคุณยายก็หนึ่งสองสี่ก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของคุณยายไลค่ะ งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภร่ำรวยร่ำรวย เฮ่งเฮ่งปังปัง โชคโชคหมานหมานกับความฝันของคุณยายไลสามศูนย์กันทุกคนค่ะ สุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากช่อง นุชน้อยนำโชค ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยได้ทำคลิปดีๆได้ติดตามแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขดีๆเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมให้มีโชคมีลาภกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ